เราไปดูนี่กันเลยครับไฮไลท์ของช่อง3เมื่อวานนี้คู่แรกเลยครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่1เลยนะครับเราเปิดหัวด้วยคู่ที่1เลยหัวหน้า
มงคลแก้วสอสมหมายใช่ไหมครับเจอกับยอดบัวงามแป้งเย็นไอโอเดิมครับคู่นี้
ใช่ครับ นี่นะครับที่เดินบนๆนี่แหละครับที่โดนเย็บ10 เข็มแล้วครับ กรรมการประธานครับ หมด2 ยกนะครับราคาก็อยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเป็นต่อประมาณ
<laughs>
11 8 3 2ได้เหลี่ยมไล่แขนดีอะไรดีนะครับแล้วก็มีเหลี่ยม
ไหนเห็นชัด
เหลี่ยมพลิกไล่คือไล่แขนเป็นตัวดีนะทางด้านเจ้าปราบปรามเล็กหรือมงคลแก้วเนี่ยก็ล้มแปะล้มแปะอยู่นั่นนะครับแล้วก็ออกอาการไม่ดี
แล้วก็ร่างกายดูจะได้เปรียบด้วยนะครับเมื่อวานนี้มาขวาแล้วก็โยงขึ้นไป
เป็ดนี่ฮะดูท่านี้นะครับท่านี้นี่เสร็จเลยครับนี่ยก3นะฮะ
โอ้ ถ้าผมอยู่ในเวทีนี่ผมต้อง ใครร้องมานี่ผมต้องรีบเลยนะครับ น้ำเงินต่อเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณทำได้ดีนะช่วงกลางยกแต่ปลายยกไปลงล่างเลยครับหมด3ยกก็ยอดบัวงามครับยังเป็นต่อ3-2แต่ว่ายกนี้ครับยกเดียวครับมาดูได้ว่ายอดบัวไอ้ฮะเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนกรรมการแล้วนะครับตะกี้เห็นกรรมการประธานนี่ดนายขึ้นมาแล้ว
ครับ อ๋อ
เนี่ยกรรมการนี่คือดนายเปลี่ยนตัวแล้วครับไม่ใช่ว่าเขาห้าม2คนนะ
ครับ
ยก3มาห้ามอีกคนยก4มาไม่ใช่นะครับ
<laughs>
นี่เขาห้ามคนเดียวแล้วครับแต่ว่ากรรมการแตก
กรรมการประธานไปเย็บนะครับไปเย็บแผลแตกครับ
ขึ้นยกที่4นะครับทางด้านยอดบัวงามมาโดนเบียดมากๆโดนบดมากๆครับเริ่มหายใจทางหูเลยฮะ ออกหูเลยครับเพราะว่าโต้ไปโต้มา
ออกทางผิวหนัง
นี่ครับแต่ก็พยายามใช้เหลี่ยมช่วยนะครับแต่ว่าต้านเจ้ามงคลแก้วไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้สภาพหน้าเสือมาดีเหลือเกินทางด้านเจ้ามงคลแก้วหรือ เจ้าปราบปรามเล็กเพชรราชภัฏเดิมนะครับ
ครับ ยอดบัวงามครับใหญ่ๆอย่างนี้เริ่มโหดนะครับใช้แรงไปเยอะครับ3 ยก ยก4ยก5ก็เลยแผ่ว โดนอะไรก็ทำท่าไม่เอาครับ
เมื่อวานนี้ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับพี่แต่ด้วยนะ4 ยกขาดนะครับเมื่อวานนี้
ได้เยอะ
ไม่ครับ4 คู่แพ้4 คู่เลย
โอ้ยไม่ต้องไปเสียใจครับขนาดแต่เมืองสิงห์คนดังจากสิงห์บุรียัง4คู่รวดนะครับ แล้วเราจะสัก5คู่ไม่ได้หรือ
ครับผมแล้วก็ส่ง SMS กันมาได้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครว่างอยู่นะครับนี่ขาดลอยแล้วนะครับ
ผลมวยที่กระบี่เหรอครับ คุณปอหนุ่ยไปมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณคนใต้ก็บอกวันนี้ลองรุ่งแสงตะวัน
ครับใครรู้ผลมวยที่กระบี่ก็ SMS มาหน่อยนะครับ
สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
วันนี้เราใช้ชื่ออะไรครับ
แก้วมงคลแก้วครับ
ค่าย
สอสมหมายครับ
ซ้อมอยู่สวนลมหมายใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อก่อนใช้ชื่ออะไร
ปราบปรามเล็ก
ปราบปรามเล็กโลไปแล้วปราบปรามเล็กเราโลไปแล้วเนอะ
ครับ ครับ
เรามาใช้มงคลแก้วดีกว่าเนอะฟอร์มได้ดีแบบนี้แล้วหายไปไหนมาปราบปรามเล็ก
ครับ ไปต่อยบ้านนอกครับ
ต่อยบ้านนอกนะก็ตะเวนต่อยอยู่แถวนั้นนะ
ครับ
ฟอร์มก็ชนะดีๆมาตลอดเลยนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยโหล่อซะไอ้เจ้า ยอดบัวงามหน้าเป็นม้าหมักลุกเลยช่วงจังหวะไหนว่าน้องที่ยอดบัวงามคู่ต่อสู้เรายุบแล้วอ่ะ
โดนต่อยท้องครับ
จังหวะไหนต้องเล่าให้ฟังเลยไล่มาเลยจังหวะไหนบ้าง
เดินต่อยท้องแทงเข่าครับ
ช่วงไหนจังหวะไหนปลายยกหรือว่าต้นยก
ยกสี่ครับ
ยกสี่เห็นชัดเจนเลย
ครับผม
เราแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างนี้
ครับ
เราต่อยมวยรอบยาขยาตามหมาแดงใช่ไหมครับ
ครับ
เราบอก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยว่าลืมปรับปรามเล็กไปซะ
ลืม
ตอนนี้เรามาใช้มงคลแก้วแล้วเราจะตั้งใจเพราะเราอยู่สีเสื้อใหญ่สอนสมหมายให้เชียร์เราเยอะๆ
ครับ ครับขอให้ คนทั่วประเทศเชียร์ผมและให้กำลังใจผมนะครับ
ผม
ผมยังทำดีที่สุดครับ
นี่น้องรับประกันแล้วนะว่าทำดีที่สุดยืนยันอีกครั้งดีที่สุดดีกี่เปอร์เซ็นต์
100% เลยครับ
100% นะครับต่อไปนี้ปราบปรามเล็กไม่มีแล้วเป็นมงคลแก้วแทน
ครับผม
เยี่ยมมากเว้ยน้องเอาแชมป์ไปเอาแชมป์ไป ไม่ได้ดังใจหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าคู่ต่อสู้แข็งไหม แล้วช่วงที่เราเตะๆอยู่แล้วอยู่ดีๆเราไปโดนเข่าแล้วทำไมมันออกอาการแบบนั้นนะ ยุบป่ะถามจริง ยุบช่วงไหน พูดให้พี่ฟังนิดนึง
ปลายยกสี่ครับ
ปลายยกสี่แล้วโดนอะไรเข้าไปอ่ะ
โดนของ
โดนเข่าคู่ต่อสู้แข็งไหมดูแล้ว
ไม่ค่อยแข็งครับ
เราแพ้เขาเพราะว่า
ลงล่างครับ
ฮะ
ไปลงล่างครับ
เราเขาไปลงล่างครับเขาก็รู้ตัวเขาไปลงล่างนะปลายยกสี่เรายุบแล้วนะก็ไม่เป็นไรนี่เราตกรอบยัง ตกแล้วนี่แพ้สองครั้งแล้วใช่ไหมแม่เสียดายจังครับ ตกรอบซะแล้ว บอกสักนิดหนึ่งเลยนะน้องต่อไปนี้อย่าลงล่างนะต่อยมวยรู้ไหมครับ
เนี่ยครับดูมวยรายวันเนี่ยมันได้เปรียบอย่างนี้ครับใครที่ไม่ดูมวยรายวันนะจะโดนพวกสมาชิกมวยรายวันรับประทานทั่วประเทศเพราะว่านี่เขาบอกมาแล้วพญาต่อนี่ถ้าต่อยภูธรนี่สู้กันไม่ได้
มันระดับประเทศ
มันระดับประเทศนี่
นี่ผมบอกให้เลยนะคนที่ MS ชื่ออะไรนะ
คนโคราชอ่ะอยู่โคราชนะครับ
คนโคราชนี่ลักษณะเคยดูพญาต่ออยู่เคยดูเขาต่อยอยู่
ใช่เชื่อเขานะครับเชื่อเขา
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่เอกของรายการเลยครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่ครับคู่ที่สองครับมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครับ
ฝ่ายแดงครับแหลมทองต่อพรชัยน้ำเงินนี่สี่มนุษย์สอสลินยา142ปอนด์คู่นี้แหละครับที่ทำให้คุณหนุ่ม ไม่รู้จะเอาหน้าไอ้คุณหนุ่มหรือคุณเก่งไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
คุณเก่งคุณเก่ง
คุณเก่งไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนครับเอาไว้บนบ่าเลยครับคุณเก่งครับ
นะเพราะว่าขึ้นมานี่ถือว่าได้เสียนะครับคือว่า ทางด้านเจ้าแหลมทองต่อกันเลย7-4มาชื่อชั้นฟอร์มการสดเหลือเกินครั้งที่แล้วก็ชนะมาครั้งหนึ่ง
ครับได้ข่าวว่าคุณเก่งกระโดดต่อเขาจน ราคาพลิกผัน
หมด2ยกนะครับก็ราคายังอยู่แหลมหน้าแหลมทองต่อแหลมสองในว่ายกที่3เนี่ยสื่อมนุษย์อาศัยลูกศอก
แกมีศอกครับดูเดี๋ยวดูดีๆนะครับศอกของสี่มนุษย์รบกวนแหลมทองจน แตกด้วยแล้วก็ภาวะพะวงไปหมดแล้วครับ
แตก2แผลนะเนี่ยไม่ใช่แผลเดียวนะครับหมด3ยกครับราคาพลิกผันครับมาอยู่ทางด้านสี่มนุษย์ครับเป็นต่อ 4-1 เลย
โอ้โห
เพราะว่าได้ศอกชัดเจนได้ลูกขยันได้ใหญ่ได้ล็อก
แล้วดูแกเดินครับแกเดินไม่ให้ทางแหลมทองนี่หายใจหายคอไม่ต้องทันกันแล้วครับเดินแล้วดูหน้าครับหน้าแกนี่ผมอย่าไปเจอดึกๆเลยนะครับ อย่าให้ผมไปเจอสี่มนุษย์ดึกๆนะคุณโกครับ
ทำไมล่ะครับถ้าตามซอกมุมตึก
ทำไมเขาถึงชื่อสี่มนุษย์รู้ไหม
เพราะว่า
มนุษย์เดียวเอาเขาไม่อยู่แล้วหน้าแบบนี้
ใช่ครับดูแต่ฮะแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินเมื่อวานนี้ทางด้านเจ้าสี่มนุษย์มาจับรัดมาตีจับบนลงเอวแม่แล้วเวลาโยกแต่ละเม็ดนี่เห็นไหมฮะกระทุ้งเข้าไปนี่ชัดเจนเหลือเกิน
โอ้โห เล่นเอาแหลมทองนี่ไปอยู่แหลมฉบังแบบ SMS ที่แซวกันมาแล้วครับ
นี่ฮะที่เขาบอกคุณหนุ่มแหลมทองรออยู่ที่แหลมฉบังแล้วนะ ก็เรียบร้อยครับ 4 ยกก็ขาดลอยครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อนะครับ
โอ้ ไม่ไหว
นี่เขาบอกยุทธศักดิ์ล็อก3หรือเปล่า
สุดยอดครับ
เจ้าของมวยหู0818330258หรือเปล่า 0818330258หรือเปล่า
โอ้ แหลมทองครับไม่ไหวครับ
คุณใหม่จุฬาภรณ์นะครับบอกทุกท่านสงสัยหนุ่มไปแหลมฉบังแล้วเมื่อวาน
คุณหนุ่มโดนเยอะครับ
นี่คุณอ้วนโคราชเขาบอกพญาต่อช่อง9แต่ถ้าต่อยภูธรสู้ไม่ได้ระดับประเทศ
นี่ คุณอ้วนโคราชนะครับขอบคุณมากครับคุณอ้วนครับ สมาชิกเราร่ำรวยทุกคนครับมีข้อมูลดีๆครับ จากจะเล่นเยอะก็เล่นน้อยลงหน่อยครับออกตัวด้วย
สวัสดีไว้น้องชายไว้มาวันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
สี่มนุษย์
วันนี้ทำไมต่อย6มนุษย์เลยอะ แข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกิน
ก
มันเป็นที่น้ำหนักเราหรือเปล่า
็ ใช่ครับเพราะว่าแพ้มารอบก่อนอีกครั้งแล้วอ่ะก็กลับไปปรับปรุงใหม่หมดเลย
ข่าวใครเป็นคนปรับปรุงให้เราล่ะ
ทั้งหัวหน้าคณะแล้วก็แฟนหัวหน้าคณะแล้วก็เทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์คนสำคัญครับ
แล้วพี่ปรับปรุงยังไงครับไฟนี้
<laughs> เอาลงไปแก้เลยครับ
ฮะ
ครับ
ไปปรับปรุงเขายังไงถึงได้ต่อยดีเหลือเกิน
มาแต่เตะซ้ายต่อยแต่ว่าไม่มีหมัดเสริมมีศอกเสริมมาครับ ครับ
ปกติเราไม่ค่อยมีศอกอยู่ดีทำไมมีศอกไว้น้อง
ครับ
เฮ้ยหมอ เขาไม่ได้ล็อกกุญแจศอกไว้หมดเลยว่าศอกได้ตลอดเวลานะใช่ป่ะ
ครับ
เออเนี่ยถามดิสักโกสักดอกไหม
ไปเอาละครับไอ้น้องวันนี้คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างที่เราต่อยวันนี้
ก็อ้วนนะ
กลัวไหม
อ้วน
กลัว
ออก
อะไรนะ
เจ็บ
เขาเจ็บเหรอเขาไปโดนอะไรมั่งที่เจ็บดูแล้ว
ครับผม แตกสองแผลด้วยแล้วก็หมดแรงเขาดูหมดแรงครับ
ช่วงไหน
ช่วงยกสามไปแล้ว
ยกสามนี่ก็เริ่มยุบแล้วเหรอ
เขาหมด ครับผม
แล้วเราว่าเราดูแล้วโอกาสคว้าชัยชนะช่วงไหนอะดูแล้วเราชนะแล้วดูแล้วกินแล้ว
ช่วง ยกหมดยกสี่ก็ชนะแล้ว
ลูกไหน
ลูกเข่าแล้วก็ศอก
เข่ากับศอก
ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งเตะแล้ว
ก็
ครับผม
ถือว่าฟอร์มดีนะ
ครับผม
มวยรอบพุทธเทนกรุ๊ปเราต่อยกี่ครั้ง
สามครั้งที่สามนะครับ
ผลเป็นไงบ้างครับ
แพ้หนึ่งชนะสอง
ก็ได้4 แต้มถูกไหม
ครับผม
หวังจะเป็นแชมป์มวยรอบนี้เปล่าเพราะอกหักมาแล้วนี่
ครั้งนี้เราต้องทำได้แล้วครับ
อ้าวบอกให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลย
จะเป็นหนึ่งใจเชียร์พวกนั้นครับพ้นจากกว่าจะไม่ได้ครับ
นี่ครับ6 มนุษย์ครับผมให้6 มนุษย์เลย ทองโอ้โหนี่แตกไหนเนี่ยนี่ครับ1 แผลนะฮะไปโดนอะไรแผลเนี้ย
ศอกครับ
ศอกแล้วไหนขอดูนี่แผลหนึ่งครับโดนอะไรอ่ะ
ศอก
เขาคมขนาดนี้เลยเหรอ เราเคยต่อยเขาหรือเปล่า
เคย
ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ดูแล้วเขาเป็นไง ครั้งนี้ก็เป็นไง
ก็ผมก็มาเต็มตัวดีครับ
ร่างกายเขาดีไหมดูแล้ว
ก็ดีครับ
ช่วงที่เราปะทะไปเนี่ยแล้วดูแล้วเราไม่ไหวแล้วปะทะไม่ได้แล้วช่วงไหน
ช่วงโดนรัดเอวล้ม
ตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ทำไมไม่มีแรงเลยน้องมันเป็นที่น้ำหนักป่ะ เห็นเตะอะไรแล้วมันติดไปหมดเลย
ครับ อากาศมันร้อนด้วยครับ
มันทำรถเยอะเหรอ
ไม่เยอะ 3 ขีด
ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วต่อยเราแพ้เขาเพราะอะไรเราว่าความคิดของเรา
แพ้ลูกความแข็งแรง
แข็งแรงของเขาเขาซ้อมมาดีใช่ไหมครับต่อยมวยรอบนี้กี่ครั้งแล้ว
รอบนี้ครับรอบครั้งที่3
เราผลเป็นไง ชนะ
ผมได้4 แต้ม ชนะ2แพ้1
อ๋อได้4 แต้มนะก็ยังเข้ารอบนะ อ่ะไม่เป็นไรน้องกลับไปปรับปรุงใหม่นะ อยากจะได้แชมป์มวยรอบนี้ก็เคยเป็นแชมป์มวยรอบอะไรป่ะ
เคย
รอบนี้ป่ะ
ครับ
ก็จะอ่ะบอกนะบอกว่าผมก็จะป้องกันแชมป์เหมือนเดิม
ผมจะว่าจะเริ่มจะซ้อมให้ดีกว่านี้
อันไหนที่แพ้ไปเราก็ไปพัฒนาใหม่นะไม่เป็นไรน้องแหมเพิ่งแพ้ครั้งเดียวนะ
ครับผม
อะไร
ให้คุณหนุ่มเขา
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเขาจะขาดความมั่นใจไปเยอะ <laughs> เอาความมั่นใจของสำหรับท่านผู้ชายไปนะครับ คุณหนุ่ม แล้วก็แก้ตัวมาหน่อยสิโร SMS เขาส่งคุณมาจนยับอันนะคุณตู้นาสารช่วยดูคุณหนุ่มด้วยว่าเมื่อไหร่นอนวัดไหนโอ้
คุณโนมนิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่าไปอะไรมากมายชีวิตคนเรานะครับก็เปรียบเสมือนประหลอดหัวหน้า
ครับ คุณพูดให้เขาเปลี่ยนใจหน่อย
ชีวิตคนเราหนุ่มจะบอกหนุ่มให้นะชีวิตคนเราเหมือนประหลอด เวลาประหลอดร้อนมันร้อนใช่ไหม
ครับ
มันก็จะขึ้น เวลาเย็นประหลอดมันก็จะลงมันก็จะมาลงเป็นของธรรมดาอย่าคิดมาก
ครับ อืม
เกมกีฬาโดยเฉพาะเรื่องมวยเนี่ยนะครับอย่าคิดมากเชื่อพี่
อืม
ส่ง SMS มาหน่อยแล้วเกิดได้ข่าวว่าไปอยู่ที่วัดไม่ได้ติดจานทูเหรอทีหลังดูนิดนึงจะเข้าวัดเข้าวาบ้านวัดนี้มีจานทูสีแดงไหมถ้ามีสีแดงก็เรียกพระเรียกเณรมาดูมั่งก็ได้นะเพราะว่ารายการของเราในช่องสยามกีฬาทีวีทูวิชั่น 69 เนี่ยตอนนี้กำลังร้อนแรงเกี่ยวกับกีฬาอยากดูกีฬาอะไรก็ได้ดูกันนะครับเรามาสรุปผลมวยเลยหัวหน้า
ครับ แน่นอน ถูกต้องครับ
เมื่อวานนี้นะครับ
สรุปผลมวยครับมงคลแก้วสอสมหมายชนะคะแนนยอดบัวงามแป้งเย็นไอโอเดิมนะครับ แหลมทองต่อพรชัยครับแพ้คะแนนสี่มนุษย์สอสลินยาครับสี่มนุษย์นี้ผมดูว่า แม่ถึงรอบชิงได้นะ
ครับ
เพชรดำสิทธิ์บุญมีครับชนะคะแนนเหินกอชัยพยอมคู่นี้เป็นไง
ก็สนุกครับ
ยอดเพชรเอกสิทธิ์ดาบอ้วนนะครับแพ้น็อกณัฐพลเกียรติอาวรยกที่3
เล่นเอาทางบรรดาเซียนมวยทั้งหลาย
เป็นไง
ในช่อง3บอกทำไม ยอดเพชรเอกต่อยมวยมาตั้งนานแล้วเอา หน้าไปรับศอกอยู่นั่นรู้ว่าศอกอยู่ก็ยังจะไปเปิดหน้ารับนั่นน่ะจน
ณัฐพลนี่มาแทนไหม
แทนครับ
โอ้โห
เขาก็ยังเคืองๆอยู่นะเขาเคืองๆอยู่ทางด้านยอดเพชรเอกนะครับเขาบอกเมื่อวานนี้คุณไม่น่าจะเอาหน้าเนี่ยไปรับศอกถึงขนาดนั้นต่อยมวยระดับนี้แล้วฟันศอกมาก็ปิดสิอย่างเงี้ยมันก็จบพอเขาฟันศอกมาก็
อืม อืม
แม่อย่างลำตัดแม่ประยูนเลยผมก็นึกว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนมาอยู่อย่างเงี้ย นะครับนี่คือสรุปผลมวยนะหัวหน้า